รอด้วยจ้ะให้หนูไปด้วยหนูอยากกินขนุนค่ะหนูอยากกินขนุนหนูอยากกินขนุนรอด้วยรอด้วยรอด้วยโอ้ยอยากกินขนุนค่ะโอ้โหแค่ได้กลิ่นหอมของขนุนนะคะแม่แม่ไม่ต้องมาปิกนิกกินขนุนแต่เช้าเลยนะลูกอาบน้ำผูกโบสวยไหมคะแม่แม่โอ้โห ถูกใจเหลือเกินเมื่อวานกินขนุนไม่เต็มอิ่มวันนี้จัดเต็มเลยนะคะ อืมงามโอ้โหโยนเข้าปากเลย เอ้ยคุณค่ะ อู้หนูกาบหนูกา อ่ะน่ารักด้วยโอ้โห สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ครอบครัวน้องมินนี่ใครอยากกินขนุน ว้าวเอ้ยเปิดเปิดเปิดเลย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  โอ้โหพ่อได้ขนุนเต็มเลยโอ้โหรอด้วยจ้ะให้หนูไปด้วยหนูอยากกินขนุนค่ะหนูอยากกินขนุนหนูอยากกินขนุนรอด้วยรอด้วยรอด้วย โอ้ยอยากกินขนุนค่ะโอ้โหแค่ได้กลิ่นหอมของขนุนนะคะแม่แม่ ไม่ต้องสั่ง ผูกโบสวยมากินขนุนเลยค่ะโอ้โหนอนกินแบบคนสวยๆขนุนนี่แกะเม็ดออกแล้วนะคะแม่แม่กินได้อย่างสบายใจไม่ต้องกลัวลูกจะเอ่อติดคอนะคะโอ้โห ขอบพระคุณคุณแม่ผู้ใหญ่ใจดีนะคะท่านสนับสนุนเหมากล้วยให้เราหมดเลยนะคะห้าสิบกว่าเครือแล้วเราก็แถมขนุนแบบจุใจไปเลยนะคะอันนี้แกะมาเต็มกะละมังใหญ่นี้โอ้ย <laughs> สองลูกเลยนะคะของลูกนางแล้วก็เหลืออีกประมาณสี่ลูกเนี่ยจะเอาไปให้หนุ่มสาวที่สวนนะคะคุณตาแม่โดละโมแล้วก็ให้พ่อจ๋าด้วยนะคะ โอ้โห ทำไมมันสบายใจแฮปปี้จังเลยมาปิกนิกกินขนุนแต่เช้าเลยนะลูก อาบน้ำผูกโบสวยไหมคะแม่แม่โอ้โห ถูกใจเหลือเกิน เมื่อวานกินขนุนไม่เต็มอิ่มวันนี้จัดเต็มเลยนะคะ อืม งามโอ้โหโยนเข้าปากเลย <laughs> เอ้ยแซ่บ อืมดูค่ะ ดูตาปรือๆโอ้โห ทำไมมันแซ่บอย่างนี้เนี่ยหืม อ๋อ อร่อยจังเลยโอ้อะพ่อเก็บให้น้องน้ำทำตกลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไร <laughs> ตกอยู่ในพื้นหญ้าไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรนะเออ น้องนางรีบได้กินของอร่อยค่ะแม่แม่ขนุนนี่หอมหอมนะคะ รับประกันได้เลยว่าเออเอาเม็ดออกทุกทุกชิ้นเลยนะคะลูกไม่ ไม่สำลักแน่นอนค่ะแม่แม่อ่ะนั่งเมื่อยแล้วยืนดีกว่า เออเหอยืนกินทีนึงค่ะ นั่งนานก็ไม่ได้นะคะเมื่อยเพราะว่าพุงใหญ่ค่ะนั่งสบายๆแบบเพื่อนๆเขาไม่ได้ต้องนั่งกลางขานะคะ <laughs> อ่าอร่อยเลยผูกโบสวยโบก็จากพี่เล็กนะคะท่านสนับสนุนโบสวยๆให้ลูกนางนะคะ อันนี้ก็อ่าโบชิ้นใหม่เลยนะคะโอ้หมดแล้วหนึ่งกระมังโอ้นี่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  เขายังเห็นเขายังเห็นอยู่อีก <laughs> ขอบคุณค่ะคุณแม่หรือยัง อาคันขาแล้ว <laughs> ขอบคุณค่ะ อู้หนูกราบหนูกราบโอ้ยหนูกราบดังปุ๊กเลย <laughs> หนูกราบดังปุ๊กเลยขอบพระคุณพี่เล็กที่ท่านสนับสนุนเมตตาลูกนางนะคะโอ้ยนางคุกเข่ากราบเลยนะลูกเสียงยังไม่มานะคะแม่แม่เพราะว่ายังเคี้ยวขนุนอยู่นะคะอ่ะน่ารักด้วยโอ้โห อ้วนตุ๊ปุอยู่เลยค่ะ <laughs> โอ้โห เต้าหมูอ้วน อือหืออือหือ นี่มีสายก้นเล็กน้อยค่ะสายแรงไม่ได้สะโพกใหญ่เหลือเกิน <laughs> โอ้โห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  นี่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 เออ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  <laughs> ดูความสายก้นน้อง <laughs> อ่ะดิ้ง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 อ่ะดิ้ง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  <laughs> โอ้โหพุงกระเพื่อมมากเลย ไหนฉับขาด้วยหรอไหนแม่ดูแม่ดูโอ้โหหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม <laughs> หนึ่งสองสาม <laughs> โอ้โหซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้าย ซ้ายซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้ายโอ้โห ปึ๊บปึ๊ดจำปึ๊ดปึ๊ดจำปึ๊ดปึ๊ดจำปึ๊ดซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้ายซ้ายซ้ายขวาซ้ายโอ้โห เฮ้ยทำไมเก่งจังเลยนี่ <laughs> ลงสุดแรงจะเมื่อยนะลูก <laughs> เจ้าหมูอ้วน <laughs> ไปที่กว้างๆหนูน้องนางเขาจะเวียนมาเล่นไอ้สวนหม่อนคุณยายนะคะใบกำลังสวยเลยค่ะแม่แม่วันนี้ตื่นเช้ามาอากาศดีค่ะลมเย็นดีแล้วก็แดดอ่อนๆนะคะแต่ว่าน้องนิกถ่ายวิดีโอตอนหกโมงกว่าหกโมงเช้านะคะ ไม่รู้ว่าสายๆจะอากาศเป็นยังไงเนาะ ดึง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  ขาหลังขาหลังขาหลัง เออ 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 เออเจ้าตัวแสบป้าไปกินกล้วยกับพ่อดีกว่าปะ กินกล้วยกับพ่อจ๋าไหมลูก สตาร์ทรถตืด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 ไป ไปเลยไปกินกล้วยต่อกับพ่อจ๋าค่ะ ที่ต้องให้เขากินด้วยกันกับพ่อแสนสุขเพราะว่า เอ่อถ้าให้เขากินเชือกเดียวให้เขากินคนเดียวเนี่ยเขาไม่กินนะคะเขาไปแย่งพ่อแสนสุขเหมือนเดิมค่ะแม่แม่ก็เลยต้องเอ่อให้ใส่กะละมังไปด้วยกันเลย ไปกันเลยกล้วยเต็มกะละมังไปเลยจ้าโอ้ใจเย็นอ้วน <laughs> ว้ายแสบคักแสบแสบแสบนะคะอันนี้ไปตอนเช้าก่อนสิบเครือนะคะคุณแม่ท่านเอ่อเหมาไว้ห้าสิบเครือแต่ความจริงมีห้าสิบแปดเครือนะคะ เอ่อแต่ความจริงมีห้าสิบแปดเครือเนาะ น้องนิกก็แถมให้ทุกเชือกเลยนะคะตอนนี้ให้เด็กกินก่อนสิบเครือนะคะแบ่งกันตกไปเชือกละสิบสองเครือนะคะ น้องนางกับพ่อจ๋านี่เดี๋ยวตอนเย็นกินอีกนะคะแม่แม่ <laughs> เอาเอาเอาไปถูพระแสนแล้ว อ่าฮะ เดี๋ยวอาบน้ำให้อ้วนใหม่รอบที่แปดของเช้านี้ค่ะแม่แม่ วันที่หนึ่งวันรวยมีโชคมีลาภโชคดีทุกท่านเลยนะคะ เออ กินของหวานแล้วก็มากินหญ้าต่อจ้า ถูเนื้อถูตัวไปด้วยค่ะ พอตอนแม่มาถ่ายไม่ถูนะคะ เขิน <laughs> ส่วนพ่อแสนก็ยืนกินอยู่ตรงนี้ค่ะแม่แม่ สบายสบายเลยจ้า ส่วนหมูอ้วนนะคะ กินขนุนมาอิ่มแล้วกล้วยยังไม่สนใจค่ะตอนนี้ <laughs> อืมผม <laughs> เอออ้วนกินหญ้าก่อนจ้า ถ้าอากาศดีแบบเช้านี้ทุกวันนี่อู้ย ดีมากเลยค่ะแม่แม่ มีแดดก็จริงแต่ว่ามันไม่ได้ร้อนนะคะ มันมีลมมาเรื่อยๆ น้องอ้วนถูกใจเลย ตื่นเช้ามาได้อาบน้ำนะคะ เดินเล่นกินของที่หนูชอบที่สุดในโลก <laughs> ขนุนนี่ชอบชอบนะคะ ใครจะว่ายังไงก็ว่าเถอะค่ะ ลองมาหมดทุกผลไม้แล้วค่ะแม่แม่ขนุนคือ number one คือ the best ของเขาเลยนะคะ เขาชอบมากนะคะ ไม่ใช่แค่ว่า ลูกนางชอบน้อยเราก็ยังชอบเลย เพราะว่ามีรสชาติที่หวานหอมแล้วก็แบบ มันแซ่บนะคะ <laughs> อืม อ่ะ ถูไปเลยจ้ะ เออ ปึ๊ดจำปึ๊ดไปเลย อืม อือหือ มวนกรุบ <laughs> มวนกรุบจ้า ถูไปด้วย ดึงหญ้ากินไปด้วย โอ้โห คือมันมามวนแถเนาะ เออ ถูกใจค่ะ อืม เขาจะถูแรงๆหน่อย แต่ว่ารับประกันได้เลยว่าไม่เจ็บแน่นอนนะคะ แม่ๆ ผิวหนังของน้องช้างเนี่ย หนามากพอสมควรค่ะ แล้วก็ที่ถูก็ไม่ได้ เอ่อ ไม่ได้มีที่แหลมนะคะ อ่า จะเป็นทู่ๆเลยค่ะ หยาบๆหน่อยเนาะ อืม เฮ้ย กินก็เก่ง ตัวก็อ้วน <laughs> อืม ได้อาบได้ถูได้เล่นแบบนี้นี่สบายตัวนะคะ แม่ๆ ช้างเขาจะมีความสุขแล้วเขาจะไม่เครียดด้วยค่ะ โรคภัยไข้เจ็บก็มาใกล้ไม่ได้ เพราะเขามีภูมิต้านทานนะคะ เขาไม่ได้เครียด เขานอนเต็มอิ่ม เขากินอิ่ม เขาได้เล่น เขาได้ผ่อนคลาย แต่ถ้าในกรณีที่ช้างที่ อยู่แต่กับที่ซึมเศร้าเหงาหงอยเครียดไม่เคยได้ออกไปไหนเลยนะคะ ไม่เคยได้ทำกิจกรรมอยู่แต่กับที่ตลอดปีตลอดชาตินี่ อันนี้ก็ น่าเป็นห่วงนะคะ บางทีปวดเส้นปวดสายเป็นได้นะคะ แต่ถ้าอย่างลูกนางเนี่ย โอ้โห alert ทุกวันค่ะ บันเทิงทุกวันนะคะเจ้าอ้วน โอ้ดูถู อืม
ทำคอกสี่เหลี่ยมตรงนี้ดีไหม
<laughs>
อาจารย์
ฮะ
ทำคอกเหล็กสี่เหลี่ยมตรงนี้ดีไหม
คอกเหล็กสี่เหลี่ยมเหรอ
เออเปิดไปตรงนู้นแล้วทำเข้ากับเสามานี่
อ๋อให้เขาถูใช่ไหม
แล้วมาถูตรงนี้
อืม ก็ดีนะ จะได้ไม่ไปไหนเวลาอาบน้ำ
เวลานั้นเราปล่อยให้เขาเข้าคอกเลย
เออ อาบน้ำแล้วก็ถูเลยเนาะอืม
ถูแล้วก็ฉีดน้ำอย่างเดียว
ดีดีดี เดี๋ยวเอากำแพงให้เสร็จก่อนแล้วกัน <laughs> ยังไงฝากแม่ๆกดไลค์กดแชร์ให้อ้วนด้วยนะคะ ก็อยากจะทำเป็นคอก กั้นให้เขาอยู่ค่ะ เวลาเขาอาบน้ำเขาถูจะได้ปล่อยเขาเล่นอย่างสบายใจเลยนะคะ บางทีเราเอ่อนั่งทำงานอยู่ใกล้ๆนะคะ เอ่อมองพ่อแสนเขาก็จะได้เล่น เราก็จะได้ไม่ต้องห่วงมากเนาะ ก็ดีนะคะ โอเค ยังไงฝากแม่ๆกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อ้วนด้วยนะคะ วันนี้ผิดพลาดประการใดอย่างไรต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ อ้วนขออนุญาตถูก่อนนะจ๊ะ <laughs> ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ